สุดท้ายครับไหนๆก็มาแล้วนะฮะ คุยเรื่องงานของคุณกันหน่อย
ครับ
เหมือนมีเพลงใหม่มาฝากพวกเราด้วย
ครับ ครับผม
ที่ใดมีรักที่นั่นมีเธอ ฟังเห็นชื่อตอนแรกแบบเฮ้ย น่าสนใจ
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยครับเพลงนี้เป็นยังไงบ้าง
ที่ใดมีรักที่นั่นมีเธอน่าจะเป็นซิงเกิลที่ประมาณที่7ในอัลบั้มนะครับเป็นเพลงที่ตอนที่ผมจะเป็นคนเริ่มแต่งเนื้อเพลงก่อนที่จะส่งให้เพื่อนๆทำดนตรีกันต่อนะครับ
ครับ ครับ
ผมรู้สึกว่าผมอยากจะแต่งเพลงที่ไม่สมหวังแต่ว่าไม่เสียใจ ตอนนี้มันเริ่ม
โจทย์น่าสนใจโจทย์น่าสนใจ
ใช่มันเริ่มมาจากความคิดนี้ก่อนนะครับแล้วก็ อย่างยุคผมเนี่ยก็นอกจากฟุตบอลก็จะดู ไซอิ๋ว
โอเค
<laughs> ทุกคนน่าจะคุ้นๆไซอิ๋วนะครับก็จะมีคำว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์มาก่อนแล้วผมรู้สึกว่าคำนี้มันเป็นคำที่มีทั้งความสุขความทุกข์อยู่ในประโยคเดียวกันเลย
คลาสสิก
ก็เลยตั้งโจทย์ จากการแต่งเพลงด้วยคำว่าที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์มาก่อน ซึ่งมอบหมายความหมายเพลงให้กับเนื้อเพลงไปคือการที่เราสักคนหนึ่งเนี่ยเราเนี่ยไปเจอใครสักคนหนึ่ง ซึ่งเขาเป็นคนที่เราชอบแต่เขาก็มีคนที่เขาชอบไปอีกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็โอเคเราเจอเรื่องความสุขละคือเราเจอคนที่เราชอบแล้วเราก็เจอเรื่องความทุกข์ละคือเขาชอบคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย ก็มานั่งเขียนแล้วพอเขียนจบปั๊บเฮ้ยเราไม่อยากใส่คำว่าทุกข์ลงไปในชื่อเพลง ก็เลยเปลี่ยนชื่อเพลงเป็นที่ใดมีรักที่นั่นมีเธอ ตอนนี้ก็ปล่อยให้ฟังแล้วนะครับหลังจากแต่งเสร็จก็ส่งให้พี่ฮัวพี่บาสพี่ดอนเนี่ย
ครับ ครับ
ทำดนตรีกันต่อครับผม
ซึ่งตอนนี้ปล่อยแล้วเรียบร้อย
ปล่อยเรียบร้อยแล้วครับ
ทุกแพลตฟอร์มของ NAPALEAN
ทุกแพลตฟอร์มรวมไปถึงมิวสิกวิดีโอก็มีให้รับชมด้วยนะครับผม
search ได้คุณจะเจอชื่อแรกแน่เพราะว่าตั้งใจตั้งชื่อแบบนี้
ใช่ครับ
นะครับ
ทั้งชื่อวงชื่อเพลงเลย
ที่ใดมีรักที่นั่นมีเธอจริงๆก็ยังไม่ทำใครด้วยนะชื่อเพลงนี้นะ
เออ ใช่ครับ
พออ่านปุ๊บผมสะดุดเลยบอกเอ้ย
ครับ
มันน่าสนใจมันน่าสนใจมันน่าสนใจแต่พอ
ครับ
เพลงฟังง่ายครับ
อืม
ค่อนข้างฟังง่ายแล้วก็ร่วมสมัยดนตรีไม่ใหม่มากไม่เก่ามากก็กลางๆ ฟังรื่นๆหูแล้วก็มีจังหวะโยกตามได้เต้นรำอะไรอย่างเงี้ยครับ
ได้ทุกวัย
สมกับชื่อวงสมกับชื่อวงฟังเสร็จแล้วผ่อนคลาย
ขอบคุณครับ